สวัสดีครับแฟนเพจทางช่อง YouTube ของ พี เอฟ นะครับวันนี้ พี เอฟ ก็มีรถหล่อๆที่จะพร้อมส่งลูกค้าอีกหนึ่งลำมาฝากนะครับกับคันข้างหลังเลยครับเจ้า Hilander cab โฟร์ Z คันนี้ครับแน่นอนครับคันนี้ต้องผ่านการอัปเกรดจากร้านกระมวลการยางนะครับเพราะว่าเพจของ พี เอฟ เนี่ยโดยส่วนมากก็จะแต่งจากร้านกระมวลการยางครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการแต่งกันเลยครับว่าคันนี้ได้ทำการอัปเกรดหรือแต่งอะไรกันบ้างครับมาดูใกล้ๆกันเลยครับมา คันนี้นะฮะก็มีนะครับในส่วนของกรอบป้าย เค เอ็ม Racing นะครับคันนี้ พี เอฟ ก็แถมให้เลยนะครับ ป้ายแดงนะฮะ พี เอฟ ก็ไม่เก็บมัดจำนะครับ มาดูในส่วนของชุดช่วงล่างกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ไปแบบ clean ๆเร็วๆกันเลยนะครับช่วงล่างนะครับเป็นการโหลดนะฮะหน้าสองหลังสามนะครับเน้นสเต็ปใช้งานนะครับล้อนะครับเป็นงานของร้านกระมวลการยางครับ เค เอ็ม Racing นะคะจะมีงาน ซี เอ็น ซี เนี่ยอยู่ในล้อเลยบอกเลยว่าเป็นล้อของแท้จากร้านกระมวลการยางครับแม็กเป็น พี อี สามสิบเจ็ดนะฮะหยอดเงินนะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นออฟศูนย์นะครับรัดด้วยยางดีสตินะครับขนาด สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ครับเน้นนุ่มนะฮะรัดทั้งสี่เส้นเลยนะครับง่ายต่อการ service ง่ายต่อการสับเปลี่ยนยางครับไม่ว่าจะเป็นในล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ล้อหลังนะครับก็ทำการย้ายแหนบนะครับกดลงไปประมาณสามนิ้วฮะ ยางก็นะฮะเป็นของดีสตินะครับล้อก็เป็นของ พี อี งานน้ำเหมือนกันนะครับออฟศูนย์ไม่ล้นครับมาดูตรงนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ ถ้ามองจากด้านข้างนะครับล้อตัวนี้ไม่ล้นนะฮะนี่ liner นะครับเป็นของแท้ศูนย์นะฮะอีซูซุเลยและตัดขอบให้ด้วย งานเนียนๆนะครับจากบาร์ไลเนอร์ซิ่งครับ นะฮะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับก็โทรเข้ามาได้ครับศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สามนะครับอ้ออีกอันนึงคันนี้นะฮะมีล็อกฝาท้ายด้วยนะฮะเรียกว่ากดรีโมทปุ๊บล็อกเลยนะฮะไฟท้ายไม่หายแน่นอนครับ นี่ดูนะฮะ ใครที่ติดตามนะครับช่องทางของ พี เอฟ อยู่นะครับ พี เอฟ ไม่ได้มีช่องทางทาง YouTube ช่องเดียวนะครับในส่วนของช่อง TikTok ก็มีด้วยนะฮะในส่วนของเพจ Facebook ก็มีด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามนะฮะหรือไปดูนะฮะแนวทางการแต่งรถได้นะครับที่ช่อง TikTok นะครับเดี๋ยว พี เอฟ จะฝากทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใครที่สนใจนะครับรถนะฮะหล่อๆแบบนี้นะครับแต่งสวยๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะฮะ โทรเข้ามาได้ครับหรือเข้าไปดูช่องทางการติดต่อของ พี เอฟ ก็ได้นะครับในช่องเดี๋ยว พี เอฟ จะทิ้งลิงก์ไว้ในนะครับในส่วนของช่องด้านล่างนะฮะ วันนี้นะครับ พี เอฟ ต้องฝากไว้ด้วยนะครับหล่อๆอีกหนึ่งลำนะครับจากอีซูซุวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ อ่ะ